ต้องโค้งใหม่ต้องโค้งใหม่
เอาไปมาหาเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปแล้ว
ต้องโค้งใหม่
อ๋อ
โค้ง
ชี้แน่ด้วยนะครับ
ต้องงี้เราจะได้ไหลเปิดถ้าต่ำมัน
ตรงนี้เหรอครับ
โชว์
ไป
นำสิลูก
ผู้ชายแสดงความเป็นผู้นำ ผู้หญิงแสดงความอ่อนหว
เล่นไม่เป็นอ่ะ
หลังตรงหลังตรงคนละ
าน ดีโซ่ร้องไป
นำหน่อย
อ้าว
relax relax
หัวตรง ให้หัวมันตรงไว้ตลอดเราจะไปทางไหนหัวตรงไว้
ยังไงยังไง
ตอนนี้ไปเป็นหนีลูกหัวไม่ตรงแล้วว่าอย่างงี้ ไปทางไหนก็หัว
แบ่งแกนแบ่งแกน
คือไปเนี่ยหัวมันอยู่อย่างเนี้ยตัวเราไปได้ ไปต่อค่ะ
อยากทำเป็นมั่งอะไรพี่เคอ่ะ
ตรงตรง ตรงตรง
นี่ไงถ้าอยากให้ผู้หญิงหมุนก็ ดันใช้มือนั้นดันเขาดันปึ๊บนี่ปึ๊บเขาออกไปปึ๊บ
เพลงใครอ่ะ
แคท
ดึงเขาเข้ามาดึงข้างในเรามีอย่างนี้ด้วยนะสมมติ
ไอ้แคท
มุด ดันเข้ามาปึ๊บ แล้วผลักเขาออกไปปึ๊บแล้วดึงเขาเข้ามา
เฮ้ยอันนี้เหรอ
อย่างนี้ยังได้เลย
อ๋อ
คือ หน้าที่ผู้หญิงเขาตามเองตามจังหวะดึงมือ